ยินดีต้อนรับกลับสู่ Gearhead Insights ช่องที่รวมทุกความหลงใหลเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์ สำหรับวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึก line-up ปี สองพันยี่สิบห้า ของ Kawasaki Ninja สามรุ่นที่นิยามความเร็วดุดันและวิศวกรรมระดับสูงอย่างแท้จริง ตั้งแต่รุ่นเล็กที่เสียงหวีดหวิวอย่าง ZX ยี่สิบห้า อาร์ ไปจนถึง ZX หก อาร์ ที่ลงตัวระหว่างถนนและสนาม และสุดยอดตัวแข่งอย่าง ZX สิบ อาร์ อาร์ ปีนี้ Kawasaki จัดเต็มไม่มีกัก เริ่มกันที่ตัวจิ๋วพลังโหด Kawasaki Ninja ZX ยี่สิบห้า อาร์ ปี สองพันยี่สิบห้า แม้จะเป็นเครื่องยนต์เพียง สองร้อยห้าสิบ ซีซี แต่ด้วยเครื่องยนต์สี่สูบเรียง เสียงของมันกรีดอากาศได้อย่างเร้าใจ สำหรับปีนี้ Kawasaki ปรับจูนใหม่ให้แรงบิดกลางดีขึ้น ขับขี่ในเมืองลื่นไหลขึ้นโดยไม่เสียความดิบของรอบสูง เครื่องยังคงลากได้เกิน หมื่นเจ็ดพัน รอบต่อนาที และแน่นอนว่ามาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่เต็มชุด ทั้ง Traction Control Quick Shifter และโหมดการขับขี่ต่างๆ ซึ่งปกติจะเห็นในรถคลาสใหญ่เท่านั้น ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแข็งขึ้นเล็กน้อย เพิ่มความมั่นใจในการเข้าโค้ง ZX ยี่สิบห้า อาร์ ยังคงเป็นตัวเลือกที่ไม่มีใครเทียบได้ในกลุ่มรอเรือถอถุง สองร้อยห้าสิบ ซีซี ต่อกันที่พี่กลาง Kawasaki ZX หก อาร์ ปี สองพันยี่สิบห้า เครื่องยนต์ หกร้อยสามสิบหก ซีซี สี่สูบเรียงยังคงเป็นขุมพลังหลักของรถระดับกลางรุ่นนี้ แม้จะผ่านมาตรฐานไอเสียยูโร ห้า บวกแล้วแต่กำลังก็ไม่ได้ลดลงแต่อย่างใด ยังคงให้พละกำลังราว หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้าพร้อมระบบแรมแอร์ที่ทำให้ปลายแรงแบบทันใจการตอบสนองของคันเร่งถูกปรับให้ไวขึ้นในรอบกลาง ใช้งานได้ดีทั้งในถนนและสนามชุดแฟริงมีการปรับเล็กน้อยให้ดูดุดันและทันสมัยยิ่งขึ้น พร้อมไฟหน้าเลดใหม่เต็มระบบหน้าจอเป็นแบบ ที เอฟ ที มีการเชื่อมต่อบลูทูธและฟีเจอร์บันทึกข้อมูลการขับขี่ เหมาะทั้งสายซิ่งจริงจังและคนขี่ในชีวิตประจำวัน และสุดท้ายมาถึงรุ่นท็อปสุดของตระกูล Kawasaki Ninja ZX สิบ อาร์ อาร์ ปี สองพันยี่สิบห้า นี่คือรถแข่งแท้ๆที่ใส่ทะเบียนได้รุ่นนี้พัฒนามาจากสนาม WorldSBK อย่างแท้จริงเครื่องยนต์ เก้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซี สี่สูบเรียงยังคงเป็นหัวใจหลัก แม้จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ทางกลไก แต่ อี ซี ยู ได้รับการปรับจูนใหม่ให้เรียกกำลังได้เนียนและแรงขึ้นอีก เครื่องยนต์ให้กำลังมากกว่า สองร้อย แรงม้า โดยไม่ต้องพึ่งแรมแอร์ใช้ก้านสูบไทเทเนียมจากพัน เค แอล และแคมชาร์ฟเฉพาะรุ่น อาร์ อาร์ ทำให้รู้เลยว่านี่ไม่ใช่แค่ ZX สิบ อาร์ ธรรมดา ระบบกันสะเทือนหน้าแบบโชว่า บี เอฟ เอฟ และหลังแบบ บี เอฟ อาร์ ซี จัดเต็มสำหรับการขับขี่ในสนามเบรกหน้าจาก Brembo รุ่นสไตล์มาพร้อมสายถักสแตนเลสควบคุมการหยุดรถได้อย่างมั่นใจ รูปลักษณ์ภายนอกปรับใหม่ด้วยลายกราฟิกแบบทีมแข่ง ดับเบิลยู เอส บี เค พร้อมปีกวิงเลตฝังในแฟริงเพิ่มแรงกดอากาศขณะใช้ความเร็วสูงโดยไม่เสียความสวยงาม ระบบอิเล็กทรอนิกส์จัดเต็มมาก มีทั้ง Cornering เอ บี เอส Engine Brake Control Launch Control Slide Control และ Quick Shifter แบบ สอง ทางจอแสดงผล ที เอฟ ที แบบ Racing แสดงข้อมูลสำคัญอย่างรอบเครื่อง ตำแหน่งเกียร์และเวลาในสนาม สิ่งที่ทำให้ทั้งซีรีส์นินจาปี สองพันยี่สิบห้า น่าสนใจมาก คือความสมดุลระหว่างเทคโนโลยีสนามแข่งและการใช้งานจริงบนถนน ZX ยี่สิบห้า อาร์ เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มเข้าสู่วงการสปอร์ตไบค์ที่ชื่นชอบเสียงเครื่องยนต์รอบสูง ZX-6R เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความเร้าใจในชีวิตประจำวันพร้อมความสามารถในการลงสนาม และ ZX สิบ อาร์ อาร์ คือที่สุดของรถแข่งที่สร้างมาเพื่อผู้ที่จริงจังกับความเร็ว สำหรับคนรักรถจักรยานยนต์ทั้ง สาม รุ่นนี้ไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่มันคือจิตวิญญาณของความเร็ว ความแม่นยำ และการควบคุมอย่างแท้จริงคาวาซากิยังคงรักษาแก่นแท้ของแบรนด์ไว้ได้อย่างมั่นคง พร้อมยกระดับในทุกรายละเอียดของปี สองพันยี่สิบห้า และนี่คือทั้งหมดขององค์การเจาะลึก Kawasaki Ninja ซีรีส์ปี สองพันยี่สิบห้า ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่จากเรา Gearhead Insights แหล่งรวมความหลงใหลของคนรักความเร็ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขับขี่ปลอดภัยแล้วมันไปให้สุด